เราเอาดอกไม้มาถวายพระพุทธเจ้านะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara นะคะ ขอสักการะบูชา ดอกไม้นี้แด่องค์พระสักยมุนี สัมมาสัมพุทธเจ้า สมณโคดมบรมครู และพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธ อันมีพระธรรม พระสงฆ์ ข้าพเจ้าขอน้อมสักการะพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ สาธุดวงตาสวรรค์ทุกดวงจิต เทพเจ้า ทุกดวงวิญญาณเทพเจ้า ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน รอบขอบจักรวาล อนันตจักรวาล วันนี้ลูกมาร่วมอนุโมทนาสาธุการแจกข้าวสารแก่ผู้ยากไร้ และได้ร่วมในการบริจาคทาน รักษาศีลเจริญภาวนา และนำดอกบุพชาติมาถวายแด่องค์พระพุทธเจ้า ขอพระองค์จงโปรดทรงรับเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลและนานเทอญ